เรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมาแล้วในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชาประมงอาศัยอยู่เขาแต่งงานมาหลายปีแล้วแต่ไม่มีลูกสักคนวันหนึ่งเขาเอาแหไปจับปลาในบึงใกลๆทันใดนั้นก็มีปลาตัวใหญ่มากสวยงามและเป็นประกายติดแหของเขาเมื่อเขาดึงแหขึ้นมาจากน้ำปลาตัวนั้นก็พูดภาษามนุษย์และอ้อนวอนให้เขาปล่อยเธอไปโดยบอกว่าหากเขายอมให้ชีวิตแก่เธอเธอจะบอกสถานที่ของสันน้ำที่มีปลาชุกชุมซึ่งจับได้ง่าย เมื่อเห็นปลาพูดภาษามนุษย์ได้เขาตกใจมากและปล่อยปลาไปทันทีเมื่อลงน้ำปลาก็บอกที่ตั้งของสระน้ำพิเศษแล้วหายไปทันทีจากนั้นเขาไปยังสระน้ำนั้นและจับปลาได้มากมายอย่างง่ายดายเมื่อกลับถึงบ้านภรรยาของเขาเห็นปลามากมายในเวลาสั้นๆก็ตกใจและถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังหลังจากฟังจบภรรยาก็โกรธมากและพูดว่าเจ้าปลานัาน้นน่ากินมาก ถ้าเจ้าพามันกลับมาเราคงได้กินอาหารอร่อยแล้ววันรุ่งขึ้นเขากลับไปที่บึงนั้นอีกหวังว่าจะจับปลาตัวเดิมได้อีกครั้งเพื่อทําให้ภรรยาพอใจโชคดีที่ปลาตัวเดิมติดอีกครั้งปลาขอให้ปล่อยเธออีกครั้งหัวใจของเขาอ่อนลงอีกครั้งเขาจึงปล่อยปลาลงน้ําแล้วกลับไปจับปลาที่สพิเศษนั้นอีกเมื่อกลับถึงบ้านภรรยารู้เรื่องก็โกรธจัดวางมือทั้งสองข้างบนเอวแล้วตะโกนใส่ เขาว่าฉันต้องแต่งงานกับคนโงแน่แน่ๆโอ้พระเจ้าทำไมโชคเราถึงแย่ขนาดนี้ถ้าเจอปลาตัวนั้นอีกแล้วแกยังปล่อยมันอีกฉันจะไม่ให้อภัยเด็ดขาดรุ่งเชา้าเขาเรียบไปที่บึงอีกครั้งและเมื่อเขาดึงแห่ขึ้นมาเขาก็จับปลาตัวเดิมได้อีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่ฟังคำพูดของปลาเขาปิดหูและนำมันกลับบ้านทันทีแล้วใส่มันไว้ในอ่างน้ำเขาและภรรยา นั่งมองปลาด้วยความลหลงไหลคิดว่าควรจะทำอาหารอะไรจากมันดีขณะนั้นปลาย,ยื่นหัวขึ้นมาจากน้ำแล้วพูดว่ายังไงฉันก็ต้องตายอยู่แล้วก่อนตายขอพูดความปรารถนาสุดท้ายของฉันหน่อยได้ไหมทั้งสองพยักหน้าจากนั้นปลาจึงพูดว่าเมื่อฉันตายและถูกปรุงอาหารแล้วภรรยาเจ้าจงกินเนื้อฉันดื่มน้ำต้มและน้ำสุปข,ของฉัน ให้สุนัขก,กินหัวฉันฝังกระดูกใหญ่สามท่อนของฉันในสวนและแขวนถุงน้ำดีไว้ใต้คานห้องครัวเจ้าจะมีลูกเมื่อใดที่ลูกมีภัยจงนำถุงน้ำดีนั้นมาต้มเขาทำตามทุกอย่างที่ปลาบอกแล้วเวลาผ่านไปวันหนึ่งภรรยาของเขาคลอดลูกชายสามคนวัวให้ลูกสามตัวและหมาก็มีลูกสามตัวพวกเขาทั้งหมดดูเหมือนกันมากจนแยกแทบไม่ออก เขาจึงคล้องเครื่องรางต่างกันไวท้ที่คอของพวกเขาเพื่อแยกความแตกต่างกระดูกทั้งสที่ฝังในสวนก็กลายเป็นดาบวิเศษลูกชายทั้งสามเติบโตขึ้นเรื่อยๆเมื่อโตพอเขามอบม้าตัวหนึ่งสุนัขตัวหนึ่งและดาบเล่มหนึ่งให้ลูกชายแต่ละคนพร้อมกับปืนสามกระบอกชีวิตผ่านไปอย่างสงบสุขวันหนึ่งลูกชายคนโตเบื่อหน่ายกับชีวิตธรรมดาและออกเดินทางเพื่อสแสวงหาบางสิ่ง เขาขึ้นมาพกดาบและปืนติดตัวแล้วบอกน้องชายว่าหากเห็นถุงน้ำดีใต้คานรั่วไหลให้รู้ว่าข้ากำลังมีภัยถ้าข้าตายหรือเจอปัญหาจงออกตามหาข้าจะไปแล้วดูแลพ่อแม่ให้ดีแล้วเขาก็ออกเดินทางผ่านเส้นทางที่ไม่รู้จักจนถึงประตูเมืองที่มีบรรยากาศเศร้าหมองทั้งเมืองเหมือนตกอยู่ในความเงียบเหงาราวกับมีความโศกเศร้าอบอวลไปทั่วเขาไปที่โรงแรมเพื่อหาอะไรกิน และถามเจ้าของโรงแรมว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าของจึงเล่าว่าทุกวันมีอสูรหลายหัวมาปรากฏบนสะพานเวลาเที่ยงตรงทุกวันเราต้องสั่งเวรหญิงสาวให้มันกินนี่คือเหตุผลที่เมืองเราเศร้าเช่นนี้กษัตริย์ถึงกับประกาศว่าใครก็ตามที่ช่วยเจ้าหญิงได้จะได้แต่งงานกับนางและครองราชชายหนุ่มจึงกล่าวว่า ต้องมีทางกำจัดอสูรแน่ข้ามีดาบวิเศษและหมาแสนรู้ขอพบกษัตริย์เมื่อถึงพระราชวังเขาขออนุญาตไปกับเจ้าหญิงที่สะพานและขออนุญาตสู้กับอสูรกษัตริย์กล่าวว่าหนุ่มกล้าหาญก่อนหน้าเจ้ามีหลายคนพยายามแต่ล้มเหลวหากเจ้าคิดว่าทําได้ก็ไปเถิดหากเจ้าชนะข้าจะให้เจ้าหญิงและมอบราชบัลลังก์ให้เจ้าเมื่อข้าตายชายหนุ่มไม่หวาดกลัวเขาพาหมาและมา้า ไปยังสะพานเวลาเที่ยงตรงเจ้าหญิงในชุดดำก็ปรากฏตัวเธอมาถึงสะพานพร้อมกับสาวใช้เมื่อถึงกลางสะพานสาวใช้ทุกคนร้องไห้และวิ่งจากไปเจ้าหญิงผู้น่าสงสารจึงเหลือตัวคนเดียวเธอมองไปร,รอบๆเห็นชายหนุ่มกับสุนัขนั่งอยู่บนสะพานจึงเดินเข้าไปถามท่านมาทำอะไรที่นี่ท่านไม่รู้หรือว่าอสูรเจ็ดหัวจะมากินข้าได้ทุกเมื่อถ้าท่านยังอยู่ที่นี่มันจะกินท่านด้วย ชายหนุ่มตอบพร้อมรอยยิ้มว่าข้ารู้ทุกอย่างข้ามาเพื่อช่วยท่านและแต่งงานกับท่านเจ้าหญิงตกใจเจ้าหนุ่มผู้อาภัพหนีไปเถิดเจ้าไม่รู้ว่ามันน่ากลัวแค่ไหนมันจะกินเราทั้งคู่แต่ชายหนุ่มหลงรักเจ้าหญิงผู้สวยงามเขากล่าวว่าเพราะความรักข้าข้ายอมเสี่ยงชีวิตก็ได้อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดคำพูดยังไม่ทันจบเสียงระฆังจากวังดังขึ้น บอกเวลาเที่ยงวันแผ่นดินสั่นสะเทือนและไฟลุกโชนอสูรเจ็ดหัวโผล่ออกมาจากไฟมันอ้าปากทั้งเจ็ดพุ่งตรงไปยังเจ้าหญิงพอมันเห็นสองคนอยู่มันหิวหนักกว่าเดิมทันใดนั้นลูกชายของชาวประมงพุ่งเข้าใส่ศูนย์ราวกับสายฟ้าและปล่อยสุนัขเข้าโจมตีจากนั้นใช้ดาบฟันหัวสูนไปหกหัวเมื่อหัวทั้งหกหล่นลงพื้นเกือบกลบเขา อสูรก็ตะโกนว่าหยุดก่อนชายหนุ่มหยุดและถามมีอะไรทันใดนั้นอสูรเอาหัวที่เหลือถูไปกับหัวที่ถูกฟันและกลับมามีเจ็ดหัวอีกครั้งแล้วกระโจนเข้าใส่ชายหนุ่มเขารู้ทันทีว่าต้องฟันหัวทั้งเจ็ดพร้อมกันถึงจะฆ่าได้เขาใช้พลังทั้งหมดโจมตีและฟันหัวเจ็ดหัวจนหลุด จากนั้นเขาหยิบมีดเล็กในกระเป๋าและตัดลิ้นจากปากของอสูนทุกหัวเขาหันไปถามเจ้าหญิงท่านมีผ้าเช็ดหน้าหรือไม่เจ้าหญิงยื่นผ้าไหมราคาแพงให้เขาเขาห่อเจ็ดลิ้นอสูนไว้และเก็บลงกระเป๋าจากนั้นมุ่งหน้ากลับโรงแรมเพื่อเตรียมตัวเข้าวังใกล้สะพานมีคนตัดไม้ผู้ชั่วร้ายเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างจากกระท่อมของเขาเมื่อเห็นชายหนุ่มจากไปโดยไม่มีอะไรติดมือ เขาคิดจะหลอกเอาผลประโยชน์เขาเอาขวานและกระสอบไปที่สะพานทาด้วยเลือดอสูรและใส่หัวอสูรลงกระสอบแล้วรีบตรงไปยังพระราชวังเขาบอกกับกษัตริย์ว่าขอเดชะกระหม่อมคือผู้ฆ่าอสูรเจ็ดหัวนี้ข่าใช้ขวานนี้ข่ามันตอนนี้ถึงเวลาที่ท่านจะต้องรักษาคำพูดกษัตริย์ตกใจที่เห็นชายเตี้ยขี้เร่พูดแบบนั้น พระองค์ไม่เชื่อในทันทีและคิดว่าชายหนุ่มที่ไปฆ่าสูนอาจตายแล้วและคนตัดไม้นี้มาแอบอ้างในตอนท้ายแต่กษัตริย์ต้องตัดสินตามคำประกาศพระองค์ตรัสว่าถ้านี่เป็นความจริงข้าจะยกบุตรีให้เจ้าเมื่อเจ้าหญิงรู้เรื่องเธอรีบเข้าวางทันทีพอเห็นคนตัดไม้ก็ร้องว่าเขาโกหกผู้ฆ่าอสูนตัวจริงจะมาถึงเร็วๆนี้แต่คนตัดไม้ยังคงยืนยัน เพราะเขามีหัวอสูรเป็นหลักฐานกษัตริย์จึงลำบากใจเกิดการถกเถียงในราชสำนักกษัตริย์จึงปลอบเจ้าหญิงและบอกให้เธอเตรียมใจแต่งงานกับชายตัดไม้แต่พระองค์ก็บอกว่าพิธีแต่งงานจะไม่เกิดทันทีต้องฉลองสามวันก่อนส่วนชายหนุ่มตัวจริงมาถึงหน้าประตูวังในขณะนั้น แต่ทหารไม่ยอมให้เข้าเขาได้ยินประกาศเรื่องงานแต่งและรู้ว่าไม่มีประโยชน์จะเถียงจึงกลับไปโรงแรมด้วยความโกรธและเสียใจเขาคิดหาวิธีเปิดโปงแผนชั่วของชายตัดไม้และพิสูจน์ว่าตัวเองคือผู้สังหาราศูนย์ตอนเย็นเขาพูดกับสุนักว่าเพื่อนรักของข้าไปวังสิเล่นกับเจ้าหญิงเท่านั้นนะและเมื่ออาหารเสิร์ฟให้ดึงผ้าปูตโต๊ะให้จานล้มหมด จากนั้นรีบหนีทันทีสุนัขทำตามคำสั่งพอเจ้าหญิงเห็นมันก็ยิ้มเพราะรู้ว่านี่คือหมาของผู้ช่วยชีวิตเธอเธออุ้มมันด้วยความรักไม่นานก็ถึงเวลาอาหารโต๊ะจัดเต็มและมีแขกผู้มีเกียรติเต็มไปหมดชายตัดไม้แต่งตัวหรูอย่างราชาพอเห็นสุนัขก,ก็กลัวและสั่งให้ขับไล่พวกคนรับใช้พยายามจับมัน แต่มันกระโดดจากตักเจ้าหญิงวิ่งไปที่โต๊ะดึงผ้าปูโต๊ะจนจานถ้วยหล่นกระจายพวกเขาจับมันไม่ได้จนไม่รู้ว่ามันหายไปทางไหนความวุ่นวายบีบบังคับให้ยกเลิกงานเลี้ยงคืนนั้นวันถัดมาเป็นวันที่สองชายหนุ่มสั่งสุนัขอีกครั้งเจ้าทำได้ดีมากไปวังอีกครั้งแล้วทำเหมือนเมื่อวานเจ้าหญิงดีใจที่เห็นมันส่วนชายตัดไม้พยายามไล่มันออกแต่เจ้าหญิงอุ้มมันขึ้นมาอีกเมื่ออาหารเสิร์ฟ สุนักก็ทำลายงานเลี้ยงอีกครั้งไม่มีใครหยุดมันได้วันที่สาและสุดท้ายชายหนุ่มบอกว่าเจ้าทำได้เยี่ยมสองวันแล้ววันนี้ไปทำอีกครั้งนะวันที่สาและสุดท้ายของงานเลี้ยงชายหนุ่มบอกกับสุนัก,กว่าเจ้าทำได้ดีสองวันแล้ววันนี้ไปทำแบบเดิมอีกครั้งนะเมื่อสุนัขมาถึงวางอีกครั้งเจ้าหญิงดีใจมากแต่ชายตัดไม้ก็รีบพยายามไล่มันออกไปอีกครั้งแต่เจ้าหญิงอุ้มมันไว้ในตักเหมือนเดิม และเมื่ออาหารเริ่มเสิร์ฟสุนักก็ดึงผ้าปูโตะ๊ะทำให้จานชามหล่นกระจายไปทั่วไม่มีใครหยุดมันได้อีกงานเลี้ยงกลายเป็นความวุ่นวายเต็มรูปแบบทำให้ทุกคนตกตะลึงทำเหมือนเดิมแต่วันนี้ให้ทหารตามเจ้าด้วยและสุนักก็ทำเหมือนที่มันได้รับคำสั่งทหารตามสุนัขไปถึงห้องของชายหนุ่มในโรงแรมและจับเขานำตัวไปยังราชวังต่อหน้าองค์กษัตริย์ทันทีที่กษัตริย์เห็นเขาก็จำได้เจ้าคือคนที่มาขอ อนุญาตช่วยลูกสาวข้าจากอสูรใช่ไหมใช่พยะค่ะกระหม่อมช่วยนางไว้ด้วยเมื่อชายตัดไม้ได้ยินก็ร้องว่าเขาโกหกข้าตังหกที่ฆ่าสูรนี้ด้วยมือตัวเองข้านําหัวของมันทั้งเจ็ดมาเป็นหลักฐานเขาสั่งให้คนรับใช้เอาหัวทั้งหมดมาไว้ต่อหน้ากษัตริย์ชายหนุ่มจึงกล่าวว่าข้ายอมรับว่าเขานําหัวมาได้แต่หัวหนักมากข้าเลยตัดแค่ลิ้นมาท่านลองดูสิว่า หัวเหล่านั้นมีลิ้นไหมเมื่อดูพบว่าไม่มีลิ้นชายหนุ่มจึงนำผ้าเช็ดหน้าที่ห่อไว้มาเปิดเผยลิ้นทั้งเจ็ดและเล่าทุกอย่างอย่างละเอียดต่อหน้าราชสำนักแต่ชายตัดไม้ก็ยังไม่ยอมแพ้เขาเสนอให้ใส่ลิ้นกลับเข้าไปในแต่ละหัวเพื่อตรวจสอบและปรากฏว่าทั้งเลิ้นเข้ากันพอดี ทันทีที่ลิ้นที่เจ็ดถูกใส่เข้าไปชายตัดไม้พยายามหนีแต่ถูกจับไว้และโยนเข้าคุกความยินดีแผ่ไปทั่วราชวังตามพิธีเจ้าหญิงก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มคืนนั้นทุกอย่างจัดเต็มและรุ่งเช้าเมื่อเขาเปิดหน้าต่างก็เห็นป่าทึบและได้ยินเสียงนกเขาอยากออกไปล่านกแต่เจ้าหญิงเตือนว่าป่านั้นมีเวทมนต์ใครเข้าไปล่าจะไม่กลับมาอีกแต่ชายหนุ่มไม่กลัวเขาอยากรู้มากขึ้น เขาจึงหยิบม้าสุนัขดาบและปืนแล้วออกเดินทางล่าได้ไม่เท่าไรก็เกิดพายุฝนฟ้าขนองอย่างรุนแรงเขามองหาที่หลบพายุและพบถ้ำเมื่อเข้าไปเขาเห็นรูปปั้นหินหลายรูปแต่เขาเหน่เกินกว่าจะสนใจเขาเก็บใบไม้แห้งและหญ้ามาทำไฟและเริ่มปิ้งนกที่ล่าได้ไม่นานนักหญิงชาราผู้ติดพายุเช่นกันก็ปรากฏขึ้นเธอเปียกปอนตัวสัน่นหนาวจนฟันกระทบกัน เธอขออนุญาตเข้ามาในถ้ำเขาเชื้อเชิญอย่างอ่อนโยนเมื่อนกสุกหญิงชราก็หยิบเกลือออกจากกระเป๋าคาดเอวให้เขาพร้อมกับมเมล็ดข้าวโพดสำหรับม้าและขวดน้ำมันสำหรับดาาเพื่อป้องกันสนิมแต่ทันทีที่พวกเขาเริ่มกินทุกคนก็กลายเป็นหินที่เมืองเมื่อเขาไม่กลับมาราชาก็ประกาศการไว้ทุกร้านค้าโรงละครและตลาดปิดเงียบ ลูกชายคนกลางของชาวประมงที่เป็นห่วงมาตลอดมองถุงน้ำดีที่แขวนไว้และคิดว่าพ่อคงเจอเรื่องร้ายเขาตัดสินใจออกไปตามหาขี่ม้าพาสุนัขดาบและปืนไปด้วยระหว่างทางเขาถามผู้คนว่าพวกท่านเห็นชายที่หน้าตาเหมือนข้าผ่านมาทางนี้ไหมทุกคนหัวเราะเจ้าเพิ่งผ่านมาเองเขาเริ่มมั่นใจว่าเดินมาถูกทางและในที่สุดก็ถึงเมืองหลวง เมื่อเขาเดินเข้าเมืองผู้คนก็ร้องเจ้าชายกลับมาแล้วเขาถูกพาไปวังทันทีทุกคนคิดว่าเขาคือคนเดิมกษัตริย์ตาําหนิเขาทำไมไม่ฟังข้าทิ้งภรรยาแล้วไปไหนเขาไม่ตอบโต้แค่ขอโทษเพื่อเรียนรู้สถานการณ์เจ้าหญิงเองก็ไม่ถามอะไรเพราะคิดว่าเขาคือสามีของเธอเธอจึงเงียบและเข้านอนรุ่งเช้าเขาเปิดหน้าต่างและเห็นป่าจึงบอกว่าจะออกไปล่านกเจ้าหญิงเตือนว่า ท่านเพิ่งรอบตายมาแล้วจะจัดค่าไปอีกหรือแต่ไร้ประโยชน์เขาขี่ม้าพาสุนัขและอาวุธไปที่ป่าและเกิดเรื่องแบบเดียวกับพี่ชายของเขาถุงน้ําดีหยดเลือดลงมาน้องชายคนเล็กจึงรีบคว้าม,ม้าสุนัขและอาวุธออกจากบ้านทันทีเขาถามผู้คนเหมือนเดิมเห็นพี่ชายสองคนของข้าผ่านมาทางนี้ไหมพวกเขาหน้าเหมือนข้าเป๊ะผู้คนรำคาญจะถามอีกกี่รอบ แต่เขายังเดินหน้าต่อไปจนถึงเมืองหลวงและได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นผู้คนตะโกนว่าครั้งนี้เขากลับมาจากความตายแน่ๆวังต้อนรับเขาเหมือนกับพี่ชายเขานอนโดยวางดาบไว้ข้างตัวตอนเช้าเมื่อเปิดหน้าต่างเขาก็รู้สึกอยากไปล่านกในป่าสวยเขาบอกว่าข้าจะไปล่าเจ้าหญิงเหมือนจะจมอยู่ในความเศร้า แต่เขาอยากตามหาพี่ชายของเขาและโชคชะตาก็นําเขาไปถึงถ้าเช่นเดียวกันน้องชายฉลาดมากเขาเข้าไปในถ้าเขาเข้าไปในถ้าเจ้าหญิงราวกับโจมอยู่ในมหาสมุทรแห่งความเศร้าแต่เขาต้องการออกตามหาพี่ชายให้เร็วที่สุดและโชคชะตาก็นําเขาไปถึงถ้าเช่นเดียวกันน้องชายผู้ฉลาดเดินเข้าไปในถ้าเมื่อเขาเห็นรูปปั้นหินมากมายเขารู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขามองดูอย่างระวังและก็จำพี่ชายทั้งสองของเขาได้เขาคิดว่าต้องมีเวทมนต์บางอย่างและเขาต้องระวังตัวขณะเริ่มปิ้งนกที่ล่าได้หญิงชราปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเธอพูดว่าถึงเจ้าจะไม่มีความเมตตาแต่ข้าก็อยากใส่เกลือให้อาหารเจ้าอร่อยและให้อาหารม้าของเจ้าด้วยเมื่อได้ยินเช่นนั้นเด็กชายคนเล็กโกรธจัดเขาลุกพรวดขึ้นมาบีบคอหญิงชราแล้วพูดว่าแม่มดชั่ว เจ้าจะฆ่าข้าเหมือนกันใช่ไหมเขาใช้มือซ้ายบีบคอและมือขวาหยิบดาบจ่อคอเธอเธอพยายามหยิบกระปุกยามอบให้เขาแต่เขาไม่ยอมปล่อยเธอเขายังคงถือดาบไว้ที่คอเธอและพาเธอไปที่รูปปัน้นแล้วสั่งทายานีทีละคนหญิงชาราทายาทีละรูปรูปปั้นแต่ละตัวค่อยคฟื้นคืนชีพในไม่ช้าถ้ำก็เต็มไปด้วยผู้คนที่ฟื้นขึ้นมา ชายคนโตเกิดสงสัยว่าพี่น้องของเขาอาจได้นอนกับภรรยาใหม่ของเขาด้วยความโกรธเขาชักดาบและฟันคอพี่ชายทั้งสองโดยไม่คิดแต่เมื่อเห็นร่างของน้องชายทั้งสองเขาก็เสียใจและรู้สึกผิดอย่างรุนแรงเขาจึงจอดดาบไว้ที่คอตัวเองแต่ผู้คนในถ้าห้ามไว้ทันพวกเขาเตือนให้เขาใช้ยาวิเศษที่ได้จากแม่มด เมื่อทายาให้น้องชายทั้งสองก็ฟื้นขึ้นมาชายคนโตดีใจมากและขอโทษพวกเขาอย่างจริงใจกษัตริย์แต่งตั้งน้องชายทั้งสองเป็นขุนนางและเชิญพ่อแม่ของพวกเขามาอยู่ในเมืองหลวงทุกคนจึงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพื่อนเพื่อนคิดยังไงกับนิทานเรื่องนี้คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องสำหรับนิทานใหม่ๆถ้าคุณยังไม่ได้ดูนิทานเก่าของเราอย่าลืมย้อนกลับไปดูนะดูแลตัวเองด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในนิทานตอนหน้าจนกว่าจะถึงวันนั้นสวัสดีจ้า